สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ช่องของคุณครูแมวเหมียวทักทายของเสาร์วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อากาศสดชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจเลยนะคะ ฝนตกนะคะ มีเรื่องราวดีๆ มาเว้าสู่กันฟังก็คือ อ่า เห็น อ่า โพสต์ของน้องฮักแพงที่เว้าถึงขอบคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ของน้องของอ้ายมานะเนาะค่ะ ที่ให้กำลังใจใน ในช่วงที่น้องไลฟ์สดหรือทำกิจกรรมนะคะ ก็ดีใจว่า อ่า ใน ในความรู้สึกที่เพิ่นมีต่อกัน เว้าง่ายคือได้แพงมานะแล้วมานะเฮ็ดกิจกรรมหยังกับไผก็เลยมีความรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากให้กำลังใจ ในขณะเดียวกันทางฮักแพงก็ให้กำลังใจน้องมานะเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามื้อเฮาเห็นไลฟ์สดกลุ่มปิดมื้อนั้นเนาะ พ่อแม่ เอฟ ซี ของพี่มานะมอบมาลัยรูปหัวใจให้กับฮักแพง แล้วก็คืนกลับมาว่าบัดนี้พ่อแม่ เอฟ ซี ของฮักแพงมามอบมาลัยกำลังใจให้กับอ้ายมานะคืนนะคะ นี่คือความรู้สึกดีๆที่เฮาเห็นว่าสานสัมพันธ์ของ เอฟ ซี ปกติเฮาจะเห็นว่า เอฟ ซี ก็คือส่วนมากก็ยืนหนึ่งยืนสองยืนหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณครูก็บ่ได้ว่ายืนหนึ่ง เฮาก็รู้จักว่าคนใดน่ารักเป็นตาฮักตาแพง พอให้กำลังใจเฮาก็ให้ได้นะคะ แต่ว่าก็พิเศษก็ต้องมีคนพิเศษที่เฮาจะต้องได้ดูแลดูแลเทคแคร์เพิ่นบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดี ความประทับใจก็อยากให้อยากให้กำลังใจเพิ่นนะคะ เป็นสินหยังก็สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากเฮาก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของศิลปินนะ ที่จะเฮ็ดให้เฮาพ่อแม่ เอฟ ซี นี่เกิดความรู้สึกที่ดีที่มีต่อตัวศิลปิน เมื่อรู้สึกดีปุ๊บเนี่ยกำลังใจเล็กๆน้อยๆมันก็สิเกิดตามมา เพราะฉะนั้นผู้ใดที่กำลังแบบว่าเอ๊ะเป็นหยังเฮาจั่งบ่ได้มาลัย เป็นหยังพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นจั่งบ่ได้ฮักได้แพงเฮา เฮาต้องมาพิจารณาเจ้าของว่า เออ เฮาเฮ็ดอิหยังแหน่ เฮาสร้างความประทับใจให้พ่อกับแม่ เอฟ ซี เพิ่นบ่นะคะ เพราะฉะนั้น เอ๊ะ เอฟ ซี เพิ่นตะกี้เพิ่นบ่เคยรู้จักเฮา อยู่มามื้อนี้เป็นหยังเพิ่นจั่งได้มาให้กำลังใจเฮา เพราะว่าความน่ารักของเฮาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องไปปรับปรุงเจ้าของ พัฒนาเจ้าของ เป็นหน้าที่นะ เป็นหน้าที่ของศิลปิน ว่าเฮ็ดแบบใดจั่งให้พ่อแม่เพิ่นฮักเพิ่นแพง แล้วคนที่ฮักแพงแล้วเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งสิอยู่กับเฮาโดนนาน อันคำเว้าคำจาก็ให้นึกถึงมื้อที่เฮาเข้ามาวงการใหม่ๆ ออดอ้อนพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นแบบใดก็ให้คงความน่ารักไว้แบบนั้น บ่แม่นว่าเติบโตขึ้นมาแล้วเป็นคนดังเป็นคนเด่นแล้ว ก็อยากเว้าท่าใหญ่ <laughs> ก็อย่าลืมเด้อว่าเฮาน่ะบ่แม่นลูกเพิ่นนะคะ เฮาบ่แม่นลูกเพิ่น บ่แม่นลูกในสายอยู่สายเลือดเดียวกัน ความเปลี่ยนแปลงทางความรู้สึกมันเปลี่ยนไปได้ แต่คุณครูเชื่อว่าฮักแพง แล้วก็มานะนี่คือจะต้องครองใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ยาวนานยาวไกลนะคะ ก็ให้พึงปฏิบัติไว้ อันนี้ก็คือเขาบอกคำจาของครูบางคนบอกสมัยกี้โอ้เขาวงการใหม่ๆเป็นหยังก็มีคนหลายแท้นะคะ โดนไปโดนมาเอ้ามันจังคือยังลดลง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องได้ปรับปรุงแล้วก็พิจารณาแล้วก็ให้นึกถึงจุดนี้มาโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นความสัมพันธ์หรือความรู้สึกดีๆที่พ่อ แม่ เอฟ ซี ของฮักแพงพ่อแม่ เอฟ ซี ของมานะที่สานสัมพันธ์กันรอเบิ่งดาวรุ่งคู่ขวัญในวงการของหมอลำของสาวน้อยลำเพลินโชว์ในอนาคตว่าเออคู่ขวัญคนนี้จะมีบทบาทอีหยังแบบใดในฤดูกาลหน้าก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามให้กำลังใจซุมื้อซุมื้อทุกคนทุกท่านฝนตกก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพการเดินทางนะคะทักทายยามเช้าก่อนไปทำงานมีความสุขฟังเพลงม่วนๆถ่ายคลิปนะคะลุ้นกันว่ามื้อสิเป็นเพลงหยังค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากผลงานเพลงไว้ด้วยนะครับ ชื่อเพลงมนต์นางพญานะครับ จากทางค่ายเพลงบ้านใหม่มิวสิกมองไม่เห็นหน้าแม่เลย นะครับสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับนะค่ายเพลงบ้านใหม่มิวสิกนะครับแล้วก็ศิลปินเอกอนุภาพนะครับยังไงก็ฝากชื่อเสียงเรียงนามกันไว้ด้วยนะครับ
ผู้ทาฟังลำเป็นจังได้ นอนทางใต้ อยู่สบาย แน่บ่ น้อง เราพอแต่พินแค้นฉัน กองสลามใส่กันหันหาวความเจ้า สาย บัดนี้ คอนหมอลำสิออกได้ ลีลาไขวัดที่เว้า อวยข้าวใส่คอ ละผู้ฟังเอ๋ยขออย่าเฝ้าจันจรโอ้ยจันจร ย้อนก่อน ว่าพ่อเอิญ สิขอน้องพึ่งครู ขึ้นวันทา น้อง จะคอยตามมา
เป็นเขาท่าเอาชาขออย่าเพียนเพียนลังในผู้โหกังกังเรื่องเกิมเก้าเกสี ว่ามาตัวทวนไว้ก่อนโอนผู้เด่นผู้ดาดีพอแล้วมาเจ้าใส่บัดนี้หมอลำสิว่าเอา ยาว
โอ้ยนอนมาแล้วลำเพลินใหม่มาแล้วลำเพลินน้องไม่ฝากใจพี่น้องยำโอแก้วลำทุกเก็บกับไปน้ำซอยน้องนุ่นทุกเก็บกับไปน้ำซอยเสียนุ่นสิบลืมมาคุณแฟนพี่ ตะลึง ตะลึงตา
ตัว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